สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ลิน Channel นะฮะ เรามาอีกครั้งกับ vket4 วันนี้นะฮะ เราจะมาพาชม vket4 Alaya vket4 Alaya นะฮะ ได้แบ่ง world ออกเป็น 5 world โดยตอนนี้นะฮะ เราเริ่มต้นจาก vket4 Alaya ชู world นี้นะฮะ ออกแบบมาให้เหมือนกับเมืองญี่ปุ่น โดยผสมผสานความแฟนตาซีเข้าไป ถ้าเช่นนั้นก็อย่ารอช้า world นี้ได้ออกแบบมาเหมือนเมืองเก่าของญี่ปุ่น มีกลิ่นไอของภูตผีวิญญาณ ถ้าเกิดใครชอบแนวนี้ก็ลองมาเดินเล่นดู บูธแรกนะฮะ เราก็มาเจอกับศาลเจ้าโอนิขาดไม่ได้เลยกับน้องๆสาวหูสัตว์ อันนี้เนี่ยลินไม่แน่ใจว่าเขาต้องการสื่ออะไร แต่ว่าบูธเนี่ยค่อนข้าง art แล้วก็เดินอีกหน่อยนะฮะมันก็มาเจอน้องคนนี้นะฮะลินชอบมากเลยนะฮะชุดนินจาอยากได้นะฮะ ไว้เดี๋ยวลินไปช้อปปิ้งบ้าง ใครเคยไปงานวัดของญี่ปุ่นนะฮะ หรือไปงานวัดที่บรรยากาศแบบนี้นะฮะ ก็จะคิดถึง นะฮะ world นี้นะฮะก็ได้ทำมาให้เข้าถึงกลิ่นไอภูตผีวิญญาณนะฮะโลกจะอีกฝั่งนะฮะอย่างอันนี้นี่เป็นห้องน้ำนะฮะอันนี้นะฮะอันนี้เท่มากนะฮะสาวสวยนะฮะเหมือนอสูรแล้วก็จิ้งจอกถัดมาอีกหน่อยนะฮะก็จะเป็นบูธประตูศาลเจ้านะฮะก็เป็นสาวหูแมวนะฮะแล้วก็มียักษ์เดินมาตามทางนะฮะเราก็จะเจอกับย่านการค้านะฮะขายอาหารขนม บูธนี้นะฮะก็จะฉีกทิมนิดนึงข้างหน้าบูธเนี่ยเป็นร้านญี่ปุ่นโบราณนะแต่เขาเข้ามาเนี่ยเป็น hidden กัน อันนี้นะฮะเป็นระบบแผนที่ของ world นี้น้องแมวที่เป็นภูตออกมาโชว์กระดานแผนที่ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะแล้วก็จะเป็นแผนที่ที่เดินวนเรามาต่อกันที่ vket4 Alaya เต๋านะฮะ world เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่ว่าพอเข้า world มาเนี่ยมันจะมี cut in เป็นตัวอักษรไว้อยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ยนะฮะบอกว่าชื่อ world นี้ชื่ออะไรคือเข้ามาเนี่ยก็จะมีน้องภูตแมวเนี่ยต้อนรับ พอเราเดินเข้ามานะฮะเราก็จะพบกับศาลเจ้าเล็กๆนะที่ถูกปิดผนึกไว้นะฮะข้างในมีของขายเป็นอะไรนั้นไม่บอก เดินมาอีกหน่อยนะฮะได้ข่าวว่า world นี้นะฮะออกแนวภูตผีนะแต่ว่ามีอาหาร จานยักษ์หิวแย่แล้วนะภายใน vket4 นะฮะสำหรับคนที่สร้าง world นะเขาจะเฟอร์นิเจอร์ขาย เดินเข้ามาอีกหน่อยก็จะเจอน้องชุด maid นะฮะน่ารักส่วนบูธนี้นะฮะอวตารแมวดำนะฮะใครอยากจะลองก็มานะฮะอะไรก็ไม่รู้บูธนี้นะฮะบูธนี้เป็นโคมไฟสวนนะฮะแต่ไม่ใช่ของแต่งบ้านอะไรเป็นอวตารนะฮะอยากจะรู้ความ epic ก็ มาที่นี้เราก็เดินเข้าไปดู มาต่อกันที่ world ที่3นะฮะก็คือ vket4 อารยาคาคุเปิดมาด้วยนกเป็ดน้ำนะฮะที่บินอยู่ข้างหลังนะใหญ่มากช่วงนี้นะฮะอากาศเมืองไทยร้อนนะฮะก็ใคร อยากกินน้ำแข็งใสที่นี่มีขาย ร้านนี้นะฮะก็มีโคมไฟหลากหลายรูปแบบหลากหลายสีนะฮะให้เลือกนะฮะแล้วก็มีขนมให้ด้วยอันนี้นะฮะก็เป็นบูธขายของเช่นกันไม่ใช่ศาลาบูชาแต่อย่างใดนะฮะจริงๆเวลาเดินตามฉากเนี่ยมันก็เหมือนกับ world Vket อื่นๆนะเขาจะมีโปสเตอร์โฆษณาติดอยู่ตามบอร์ดด้วยนะก็มีอะไรมากกว่าที่คุณเห็นอันนี้นะฮะอลังการมากนะฮะน่าจะเป็นไฮไลท์ของ world ย่อยนี้ได้เลยบูธแนวสบายๆขายอุปกรณ์ accessory นะฮะเครื่องประดับเสื้อผ้าแบบนี้ก็มีเวลาเราเดินใน world นี่นะฮะจะมีรูปปั้นจิโซคอยอวยพรนะเวลาเดินผ่านก็จะมีแบบว่ามีคำอวยพรปิ๊งๆออกมาด้วยล่ะบูธนี้นะฮะจุดยืนชัดเจนนะฮะขายรูปปั้นประตูศาลเจ้านะฮะหลากหลายรูปแบบนะฮะใครชอบก็มาเลือกได้ มาต่อเลยที่ world ที่4นะฮะก็เป็นอารยาไลหรือลินะถ้าลินอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะ world นี้นะฮะจะเปิดมาด้วยปลาคาร์ฟขนาดยักษ์2ตัว ถัดมาอีกบูธนะฮะอันนี้ก็เขาทำเป็นฉากกล่องเล็กๆนะแล้วก็มีทางขึ้นนะฮะแล้วก็มีอวตารคือทำมาสวยเรียบๆนะฮะเรียบง่ายแต่ทำสวยมากโดยส่วนตัวแล้วนะฮะลินชอบอวตารแนวนี้มากอยากได้ ร้านนี้นะฮะก็เป็นร้านขายของเล่น มีพ็อปนะฮะตุ๊กตาล้มลุก กังหันกระดาษนะฮะแล้วก็มีตะเกียงนะแล้วก็สาวขายน่ารัก world นี้นะฮะบูธส่วนใหญ่จะจัดออกมาในรูปแบบศาลเจ้าบ้านเก่าๆบ้านโบราณวัดงานบงอะไรที่เป็นแนวๆนี้ใครบอกว่าอวตารแนว furry เซ็กซี่ไม่ได้นะฮะ มาดู2ตัวนี้นะฮะ ใหญ่ใช้ได้เลยนะบูธนี้นะฮะออกแบบมาเป็นร้านขายของเก่าหยิบได้ด้วยนะฮะเอากลับบ้านได้ไหมเนี่ยยิ่งเดินยิ่งหิวนะฮะสนใจหนวดปลาหมึกย่างสักไม้สองไม้ไหมลินอยากกินมากเลยอันนี้นะฮะลินชอบมากเป็นสาวซามูไรนะฮะพลธนูกับพลหอกเดี๋ยวลินว่าจะไปส่องบูธเขาหน่อยละอันนี้นะฮะก็ถ้าเกิดสมมุติว่าใครผ่านมาก็สามารถช่วยน้องออกจากกรงได้โดยการไปซื้อของที่บูธเขาค่าตัวน้องไม่แพงนี่นะฮะบูธอันอย่างวะนะฮะมีให้ลองด้วยมีอวตารให้ลองมากมายนะซึ่งลินไม่กล้าลอง มาถึง world สุดท้ายของวันนี้นะฮะกับ vket4 Alaya Lens เปิดมาถึงบูธแรกนะฮะตอนแรกลินนึกว่าเขาขายสิ่งปลูกสร้างไม่ใช่เว้ย เขาเป็นสตูดิโอนะฮะเป็น visual studio นะฮะอีกบูธนึงนะฮะที่ทำบรรยากาศออกมาเก่าๆแบบนี้นะฮะ สมก็เป็น world นี้นะฮะก็คือเราเจอรูปปั้นประมาณนี้หลายบูธแล้วนะฮะก็อันนี้ปั้นออกมาสวยอันนี้นะฮะขาย prop อาหารเอาไปถือเล่นนะฮะเอาไปวางไว้ใน world นะฮะเป็นอาหารสแกน3มิติราคาไม่แพง world ที่แล้วสาวซามูไรใช่ไหมรอบนี้มาทั้งชุดเกราะเลยอวตารนะฮะก็ไม่ได้มีแต่ภูตตะวันออกนะในมีภูตตะวันตกด้วยนะส่วนบูธเนี่ยน่าสนใจใครเดินผ่านมาก็โผล่หน้าเข้าไปนะฮะเป็นพาโนรามาสวยเดินมาถึงปุ๊บลินชะงักกับบูธนี้นะฮะก็จะฉีกทิมไปนิดนึงแต่ว่าลินก็ชอบนะฮะน่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์โอเวอร์น้องคนนี้น่ารักนะฮะลินอยากโดนมากเดี๋ยวนะเดี๋ยวลินไปกดตังค์แป๊บหนึ่งการจัดวางบูธของ world นี้เนี่ยฮะเป็นอะไรที่ลินรู้สึก บันเทิง แล้วก็รู้สึกรื่นเริงมากนะฮะลินชอบมากอะจบไปแล้วนะฮะสำหรับ vket4 Alaya ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะฮะลินรู้สึกว่าวันนี้ลินพูดผิดเยอะนะสำหรับวันนี้นะฮะก็เดี๋ยวขอจบคลิปก่อน vket4 นะฮะยังไม่หมดยังเหลืออันสุดท้ายนะซึ่งเดี๋ยวลินจะรีบๆลงให้เสร็จก็สำหรับวันนี้นะฮะก็ลินต้องขอตัวไปละเพราะฉะนั้นก็บ๊ายบาย